ให้ตั้งความสงบไว้ที่จิต อย่ามามองปากผู้เทศน์ ขณะท่านเทศน์ให้กำหนดจิตลงที่นี่ ดูให้ดี ฟังให้ดี ขณะฟังเทศน์ทางภาคปฏิบัติ เพื่อมรรคเพื่อผล เพื่อความสงบร่มเย็นจริงๆ ให้ตั้งสติไว้ที่นี่ อย่ามองไปนู่น อย่ามองไปทางท่านเทศน์หรือองค์ท่านเทศน์ หูไม่ต้องไปฟังที่โน่นก็ได้ ขอให้สติเราตั้งลงนี่ปั๊บ ความรู้จะ เฝ้าอยู่ที่จิต พอท่านเทศน์จะสัมผัสเขา ที่จิตเลย ทีนี้ไม่ต้องไปฟังแล้วที่เสียงจะหมุนเข้านี่เลย สติเราดีอยู่ที่นี่ จิตก็ ย้อนเข้ามาหาสติหมด ความรู้มารวมอยู่ที่ใจ พอท่านเริ่มเทศน์ก็ตั้งสติไว้ที่ใจของเรา อย่าไปคิดออกนอกนู่นนอกนี้ หรือดูท่านผู้เทศน์ไม่ถูก ให้ตั้งสติไว้ที่นี่ แล้วเวลาสติจ่ออยู่นั้น เสียงอะไรยังไงจะเข้านี้หมด ไม่ไปไหนนะ จะเข้าที่สติ ซึ่งเฝ้าใจอยู่นี่ เหมือนคนเฝ้าบ้าน ใครเข้ามาก็เห็นหมด คนเฝ้าบ้าน ทำไมนอนหลับเสีย อันนี้สติเฝ้าจิตดูจิต ตั้งสติไว้นี้ท่านเทศน์จะเริ่มเข้ามาที่นี่ มารู้ที่นี่ ได้ยินชัดเจนที่นี่เลย ดีกว่าที่เราส่งจิตออกไปนอกนะ ผู้ฟังเทศน์ จะไม่เข้าใจ ไม่เห็นผลปัจจุบัน